สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเป็นตัวไก่ไข่สายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ผมไปเจอมานะครับ แล้วก็ผมก็เลยลองเอามาเลี้ยงดูนะครับ มันก็สวยแล้วก็แปลกตา ถือว่าแปลกตานะครับ สายพันธุ์ของเขาชื่อว่าสายพันธุ์โรดไอแลนด์ขาวนะครับพี่ๆจุดเด่นของเขาก็คือเขาจะมีสีขาว สีขาวล้วนทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเลยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันคือไก่ไข่ตัวผู้หรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับ ก็คือมันเป็นสายพันธุ์แท้จากต่างประเทศเลยนะครับ เป็นไก่ไข่ตระกูล อ่าตระกูลโรดไอแลนด์แดงโรดไอแลนด์ขาวนี่แหละ มันน่าจะเป็นตระกูลคล้ายๆกันนะครับ ส่วนสีไข่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นไข่สีฟองน้ำตาลอ่อนๆนะครับ สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับพี่ๆ ใครที่เลี้ยงไก่ไข่ตัวสีน้ำตาลอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกเบื่อๆนะครับ อยากจะเลี้ยงไก่ที่แบบสีแปลกๆ สวยๆนะครับ แล้วก็ไม่ดุด้วย แถมยังถ้าเราอยากเพาะขยายพันธุ์เนี่ย เราไม่ต้องกินไข่เขา เราก็เอาไข่เขาเนี่ยไปเข้าตู้ฟักนะครับ ผมก็แนะนำเป็นสายพันธุ์นี้เลยก็ได้ครับโรดไอแลนด์ขาวนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ น่าจะห้าตัว <laughs> นะครับ เผื่อมีใครสนใจอยากจะเลี้ยงก็ทักผมมาได้เลยนะครับ